สวัสดีท่านสมาชิกทรูวิชั่นนะครับนำผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดศึกฟุตบอลไทยลีกสองนะครับพาผู้ชมมาที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีนะครับเกมระหว่างเจ้าถิ่นครับจันทบุรี เอฟ ซี ครับเปิดบ้านพบสมุทรปราการซิตี้นะครับในส่วนของผู้บรรยายครับวันนี้มีผมวาทิตตรีคุดพันธ์และคุณเกลือเกียรติแก้ววิมลเป็นผู้บรรยายครับเริ่มแล้วครับทางฝั่งของสมุทรปราการเป็นฝ่าย เขี่ยลูกเริ่มเล่นแล้วครับบุกจาก ขวาไปซ้ายครับ ของเกม สายเปิดมาเสาสองแล้วโคกลูกนี้ชนเสาครับโอ้โหเดียวก็รันเจล ไม่ได้ครับตัวนี้อะไรครับแล้วจันทบุรีไม่สนแล้วครับจะสวนขึ้นหน้ามาให้
ดูกันอีกครั้งครับจังหวะได้เทคตัวหม่งของรันเจลโอ้โหบอลยอ
แล้วเอ้ายิงเรียบร้อยเลยครับ หนึ่งศูนย์ ครับโอ้โหพงษ์วิทย์
ซ้ายปั่นมาแล้วอือหือ อุกะจังหวะพลาดครับคือบอลมันติดไซด์นะครับข้ามกำแพงมาแล้ว เนี่ยครับจังหวะที่บอล
ข้ามหลอกแล้วพี่ภพสายลูกนี้ต้องชกทิ้งออกมา <laughs> ประสิทธิ์ไม่กล้ารับครับ เปิดมาแล้วมงเคลียร์ทิ้งออกมา แล้ว <laughs> ผู้ตัดสินก็เป่าจบครึ่งแรกเลยครับจันทบุรีก็นำสมุทรปราการอยู่หนึ่งต่อศูนย์ครับ
ก็เป็นประตูเดียวที่เกิดขึ้นนะครับจากฟรีคิกครับของ พงษ์รวิทย์จันทวงศ์ครับก็ทำให้ จันทบุรีนี่ ออกนำสมุทรปราการไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนาทีเกือบหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรเหมือนกันนะครับประสิทธิ์พนุงโชค
อ่าเลยครับแล้วหลุดมาจังหวะนี้ ได้ยิงยัดเลยครับโอ้โหยังติดเซฟของวรวุฒิครับมาทีนี้พยายามจะฟ้องผู้ตัดสินว่าเขาโดนดึงครับ
จังหวะยิงยัดเสาแรกครับของเจสซี่อินเดียครับ โอ้จังหวะที่ชูลาป้าโมงสะบัดสวยครับแล้วดูจังหวะสปีดต้นครับของอินเดียครับทำดีเลยนะครับลากเข้าไปที่ทื่อเลยครับแล้วยัดไปที่เสาแรกโอ้โหจังหวะนี้เร็วแล้วก็ บังดีด้วย
คืนย้อนกลับมาครับภูมิพัฒน์ ลองยิงไกลเอาแล้วกลายเป็นเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับสกาโลนี่ผู้ยิงไกลเลยเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่บอลเข้ามุมเลยครับ
โอ้โหต้องบอกว่าลูกนี้ครับแม่ยิง แรงแล้วก็เข้ามุมเลยครับเก็บ เข้าซ้ายแล้วจังหวะที่บอลกระดอนนี่ โอ้ลูกนี้มันติดไซด์ด้วยครับ
ณัฐวุฒิจิ้มมาด้วยเอาแล้วหลุดเลยครับ พงษ์วิทย์พงษ์วิทย์ ดึงเข้าซ้ายซ้ายได้ยิงเรียบร้อยครับโอ้โหนิ่งจริงๆครับ สองหนึ่ง ครับจันทบุรีขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง
โอ้โหจังหวะโยกเข้าสายปั่นโอ้โหไปที่เสาสองครับมา จังหวะที่ประกบตัวกันพลาดครับมาแล้ว จังหวะนี้โดน
แล้วจอจอลูกนี้ยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหสามหนึ่งครับอีเนียครับ ฝังเลยครับแบบนี้
จ่ายมาตรงนี้จะให้กับชูลาป้านะครับชูลาป้าเสียหลักล้มไปเบียดกับแรงเจล ว่าแล้วจังหวะที่ ยิงของอินเดียนี่ยิงแบบไม่ต้องจับเลย
เปิดเข้าในเขตโทษลูกนี้อโบมงลูกนี้เอาเรียบร้อยครับไล่ขึ้นมาสามต่อสอง อุ้ยมา อาจจะได้ยังได้ลุ้นเล็กๆเลยครับเหลือประมาณนาที
จังหวะเทคตัวตรงนี้โอ้โหมงสะบัดดีมากครับมงไปที่เสาแรก ประตูที่สามของเขาในซีซั่นนี้แล้วครับ
เด่นเป่าจบเกมครับ เป็นจันทบุรี เอฟซี ครับเฉือนเอาชนะสมุทรปราการซิตี้ไปสามประตูต่อสองครับ
ครับแม่ก็ถือว่ามีถึงห้าประตูเลยนะครับ